สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเอพิญญดานะคะ ในเรื่องของลักษณะเด่นของทุเรียนหมอนทองป่าละอู ทุเรียนลูกใหญ่กว่าที่อื่นค่ะ เฉลี่ยน้ำหนักอยู่ประมาณ หนึ่งจุดห้าถึงห้า กิโลกรัมต่อลูก ผลมีลักษณะเป็นวงรีนะคะ ด้านใต้ผลจะแหลม ปลายหนามคมนะคะ เห็นร่องพูชัดเจนเลย โดยสีของเปลือกจะเป็นสีเขียวปนน้ำตาลค่ะ ในส่วนใหญ่ของลักษณะเนื้อทุเรียนนะคะ คือมีรสหวาน เนื้อหนาเนียนนะคะ ละเอียด สีเหลืองอ่อนๆนะคะ เนื้อแห้ง มีความมันมากกว่าความหวาน กลิ่นไม่รุนแรง และมีรสชาติดีนะคะ เหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบกินทุเรียนที่มีกลิ่นแรงนะคะ หลายๆท่านที่ไม่ชอบกินทุเรียนที่มีกลิ่นแรง ลองเปิดใจทานทุเรียนป่าละอูนะคะ อาจจะติดใจแล้วเปลี่ยนใจมาชอบกินทุเรียนก็ได้นะคะ ตอนนี้พี่ไผ่ก็เริ่มขั้นตอน ในการปอกทุเรียนโดยการหั่นก้นทุเรียนก่อนนะคะ พี่ไผ่ก็ได้ไปศึกษาจาก YouTube นะคะ ว่าวิธีการอย่างไรที่จะปอกทุเรียนให้ได้ง่ายขึ้นนะคะ และพี่ไผ่ก็มาทำการทดลองกับทุเรียนลูกนี้เป็นลูกแรกนะคะ จะเห็นได้ว่าพี่ไผ่ตัดก้นแล้วนะคะ แล้วก็จะทำการบากนะคะ ก้นนะคะ ให้เป็นตามรอยตามพูนะคะ ของแต่ละพู รู้สึกว่าถ้าเอจะไม่ผิด ลูกนี้จะมีอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า พูนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าทุเรียนลูกนี้นะคะ สามกิโลกรัมเนี่ย เราจะได้กี่พู และจะมีเม็ดนะคะ ทุเรียนนะคะ กี่เม็ดให้เราได้รับประทานนะคะ อ่า อันนี้เป็นพูแรกนะคะ พี่ไผ่นะคะ ได้ฉีกพูแรกออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดู อุ้ย เนื้อเหลืองอร่ามเลยนะคะ น่าทานมากเลยนะคะ ถ้าเราสังเกตให้ดีๆนะคะ เราจะเห็นว่าทุเรียนนะคะ จะมีเปลือกบางนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกนะคะ ทุเรียนจะเป็นสีนะคะ นวลๆนะคะ น่าทาน เป็นทุเรียนที่มีเนื้อเนียนนะคะ ไม่มีเส้นใยนะคะ เส้นใยน้อยมากนะคะ ถ้าเวลาที่เรารับประทานเนื้อทุเรียนเนี่ย เราจะดูได้เลยนะคะ ว่าทุเรียนเนี่ยมีเส้นใยน้อยหรือมากนะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงนะคะ เรามาดูขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวพี่ไผ่นะคะ ก็จะทำการปอกพูต่อไปนะคะ ขั้นตอนนี้ก็คือ เอ จะขอให้พี่ไผ่นะคะ เอาจานนะคะ มาใส่ก่อน มาใส่ มาใส่พูสามพูนี้ไว้ก่อนนะคะ และเดี๋ยวเรานะคะจะมาดูว่าพูถัดไปนะคะ จะมีกี่เม็ดนะคะ ตอนนี้ก็โอ้โหดูสิคะ แต่ละภูแต่ละภูนะคะ เหลืองอร่ามเลยค่ะ น่าทานมากเลยนะคะ อืม อันนี้แกะยากนิดนึงนะคะ แกะยากนิดนึง พอดีว่าอีกมือนึงเอถ่า เอถ่ายไปด้วยนะคะ ถือกล้องอยู่ โอเค พี่ไผ่กรีดให้นิดนึงนะคะ จะได้แกะง่ายขึ้น อือหือ ภูนี้ก็เหลืองอร่ามน่ารับประทานมากเลยนะคะ ค่ะ สามเม็ดแรกออกมาแล้วนะคะ หลายท่านเห็นก็คงจะแบบ อือหือ จัดเรียงให้สวยงามนิดนึง นะคะ น่าทานจริงๆ ค่ะ ภูถัดไปค่ะ พี่ไผ่แกะภูถัดไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าภูถัดไปเนี่ยจะได้กี่เม็ดนะคะ อ๋อ ภูนี้ก็มีประมาณสามเม็ดเหมือนกันค่ะ นะคะ จะเห็นว่ามีสองเม็ดทางด้านนู้น แล้วก็มีหนึ่งเม็ดทางด้านนี้นะคะ อื้อหือ สองภูก็หกเม็ดไปแล้วนะคะ ตอนนี้ เราลองมาดูกันนะคะ ว่าภูที่สามเนี่ยจะมีประมาณกี่เม็ด เท่าที่เอดูได้นี่ก็น่าจะประมาณสามเม็ดนะคะ แต่ว่าเม็ดไม่ได้ใหญ่มากนะคะ นะคะ ตอนนี้ก็โอ้โห สามภูนี่ก็เริ่มจะเต็มจานแล้วนะคะ ที่เห็น ตามที่เห็นเนี่ยนะคะ ก็หลายเม็ดอยู่นะคะ แล้วก็พี่ไผ่กำลังปอกภูที่สี่ค่ะ ซึ่งเป็นภูสุดท้ายแล้วนะคะ ภูนี้น่าจะมีเม็ดน้อยเม็ดเดียว อืม จริงๆด้วยนะคะ แต่เท่าที่ดูจากตาเปล่าจะเห็นว่าเปลือกของเขาเนี่ยไม่หนา นะคะ เปลือกของทุเรียนป่าละอูจะไม่ค่อยหนานะคะ หมอนทองป่าละอูเนี่ยเปลือกจะไม่ค่อยหนานะคะ อันนี้นะคะก็หนึ่งลูกนะคะ อุ๊ย มีอีกภูหนึ่งค่ะ อ๋อ ใช่แล้ว เพราะตอนแรกเอนับเนี่ย รู้สึกว่ามันจะมีประมาณห้าภูนะคะ ห้าภู แต่เนี่ยเป็นภูเล็กๆ สองภูนะคะ ก็พี่ไผ่ปอกอีกภูหนึ่งด้วยค่ะ อืม พี่ไผ่ใช้พละกำลัง อือหือ ภูนี้น่าทานจังเลยนะคะ สีเหลืองอ่อนเลย พี่ไผ่ได้รับบาดเจ็บที่นิ้วนิดนึงนะคะ โดนหนามทิ่ม นะคะ โหย นี่ค่ะ ทุเรียนป่าละอู สามกิโลกรัมนะคะ ได้เต็มจานแบบนี้เลยค่ะ เป็นไงบ้างคะ เพื่อนๆ น่าทานไหมคะ ค่ะ หืม เนื้อแน่นนะคะ แล้วก็สีเหลืองอร่าม กลิ่นไม่แรงนะคะ สมคำล่ำลือเลยนะคะ ว่าทุเรียนป่าละอูเนี่ย มีความนะคะ สีเหลืองทองอร่ามนะคะ แล้วก็กลิ่นไม่แรงนะคะ ตามที่เอบอกไปเมื่อต้นคลิปนะคะว่าเนื้อทุเรียนก็จะไม่ค่อยมีเส้นใยนะคะ แล้วก็รสชาติจะหวานนุ่มๆนะคะ ไม่ได้มีกลิ่นแรง ถ้าเพื่อนใดท่านใดสนใจนะคะ จะทานทุเรียนป่าละอูเดี๋ยวเอจะ ลงโปสเตอร์ให้ตรงคอมเมนต์ด้านล่างนะคะ แล้วก็ท่านลองไปติดต่อดูนะคะ วันนี้เอต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ